พอจะเล่าไปแล้วก็ หลวงพ่อถึงไม่อยากให้ลูกหลานเนี่ยมาพูดเรื่องปฏิบัติเนี่ย เดี๋ยวไปไปมามาก็จะคิดว่าหลวงพ่อนี่เล่นไสยศาสตร์เวทมนต์ <laughs> ทำไมลูกหลานหมดเนื้อหมดตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หมดโดย ที่ว่า แต่ว่ามันมีบางอย่าง ซึ่งเขารู้ในตัวเขาเองนะ ว่า มันใช่อ่ะ มันเคยมีอยู่ คนหนึ่ง เขาอยากจะบำเพ็ญแต่อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย รับเขาเข้าสู่การบำเพ็ญ มันก็ไปตั้งจิตอธิษฐานอยู่กับนี่แหละกับปู่ฤาษีและปู่หินนี่ พอแต่อธิษฐานขึ้นมาอยากจะบำเพ็ญอยากจะเข้าถึงมรรคถึงผลอย่างนั้นอย่างนี้ เพ้อแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ บ้าเลยนะ โรงเรียนก็ไปไม่ได้ จิตมันเหมือนกับคล้ายๆจิตมันจะมองบางสิ่งบางอย่างแบบต่อต้านไปเลย มันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ไปหมดเลย แล้วที่สำคัญที่สุดมันมีวิญญาณอยู่บางกลุ่มอ่ะ วิ่งเข้าไปแทรกในใจ บอกว่า คนที่อยู่ในวัดเนี่ย ไม่ดีแม้แต่สักคนเดียว กลางคืนได้ยินแต่เสียงนินทาอยู่ตลอด วันนั้นมันถือมีดมายาวขนาดนี้เลย <laughs> เดินไปเดินมาเลยมันบอกว่าคนในวัดเนี่ยนินทามันด่ามันตลอด เราก็เลยถามว่าเอา แล้วมึงได้ยินได้ยังไงเนี่ย ฉันไปนอนอยู่บ้านฉันเนี่ยฉันได้ยินเสียงคนในวัดเนี่ยบ่นฉันนะ แล้วทำยังไงวะฉันก็จะทนเพราะมันทนไประดับหนึ่งขึ้นมามันบ้า บ้าขึ้นมาเสร็จปั๊บ เขาก็เลยบอกว่า ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยว่าให้ทนต่อคำครหานินทาอันนี้ด่านแรกของมึง ที่มันทนไปทนมามันทนไม่ได้มันถือมีดมาจากฆ่าไอ้พวกคนในวัดที่ตาย แค่ด่านแรก มึงทนคำครหานินทาไม่ได้แล้วมึงจะไปบำเพ็ญได้ยังไง เราก็เลยถามมันว่า มึงนึกยังไงมึงไปตั้งขันครู ไปขอกรรมฐานจากปู่ฤาษี ฉันเห็นคนนั่นปู่ก็รักเห็นคนนี้ปู่ก็รักฉันก็เลยอยากจะให้ปู่เนี่ยรักฉันด้วย อยากจะให้ปู่เนี่ยเอาฉันไปบำเพ็ญด้วย ทีนี้พอบำเพ็ญขึ้นมาตามันเห็น ตามันเห็นหูมันได้ยิน มันเป็นไปได้ยังไงตกกลางคืนนี่ มันสามารถรับรู้เลยว่าคนนั้นคนนี้บ่นมันทั้งคืนนะมันไม่ได้รับไม่ได้นอนหรอก พอจะตกตอนเช้าขึ้นมามันถือมีดเดินแกว่งไปแกว่งมามันเป็นครูนะ เนี่ยตอนนี้มันอยู่อย่างนี้มันอยู่ตรงนี้ มันใส่งานตรงนี้ ไปไปมามาเขาก็คิดว่าโอ้หลวงพ่อ ให้ครูพ่อนี่มันเลิกซะไป ดูมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วมันหาว่าคนนั้นไปนินทาด่ามันทุกเช้าเลย ตอนกลางคืนนี่มันไม่ได้รับได้นอนหรอก แต่ปรากฏขึ้นมาว่าเราไปถามปู่แล้วปู่บอกว่าให้ข้ามคำครหานินทา แต่มันไม่มีใครไปนินทามันหรอกแต่ว่าวิญญาณนี่มัน คือพวกนี้มันจะมีหูทิพย์ก่อน ไอ้หูแบบ <laughs> หาเหตุอะ มันสามารถได้ยินก็นั่นก็นี่ วันนั้นมันก็เลยโทรมันก็เลยพิมพ์นะมันพิมพ์ข้อความมานะ มันพิมพ์ข้อความมาหาอีหมอก มันบอกว่าเจ้ มันก็พิมพ์ไปนะอาจารย์แดงนี่ก็ปากไม่ดีนะเนี่ยอาจารย์แดงเนี่ย <laughs> ทำไมเนี่ย พอเห็นเณรแล้วชอบตบหัวเณร อาจารย์แดงนี่ก่อนนิสัยไม่ค่อยดีชอบตบหัวเณร และชอบขู่เณร แล้วก็ไอ้วิญญาณกุมารทองที่อยู่ในวัดเนี่ย อาจารย์แดงนี่เรียกมาใช้งานเป็นหมดเลยนะ ทีนี้ไอ้กุมารทองมันไปฟ้องไอ้ครูก้อนะ มันบอกว่า มันในแค้นกับอาจารย์แดงมาหลายครั้งแล้วแหละอาจารย์แดงชอบตีหมู่มัน คือเราเห็นไอ้เณรตัวน้อยๆอ่ะไอ้เณรเนี่ย <laughs> ไอ้เณรที่ว่าชอบไปตีหินโยโกเขาเนี่ย พอหลวงพ่อเดินผ่านไปปั๊บหลวงพ่อก็ไอ้นี่นะ เคยหัวชกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย ตีหัวป๊อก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 ขึ้นมาแล้วหลวงพ่อก็เดินต่อ ทีนี้ไอ้วิญญาณมันเห็นเนี่ย วิญญาณมันเห็นเนี่ย มันก็เลยหาว่าเรานี่ไประรานหมู่มันไอ้เด็กน้อยด้วยกัน มันก็เลยไปฟ้องไอ้ครูกอก็เลยบอกว่ามัน เลยพิมพ์มาด่าเรา มาเนี่ยโทรศัพท์มันอยู่นู่นหรอก โทรศัพท์เป็นของลูกศิษย์หรอก จากนั้นเป็นต้นมามาเริ่มเพี้ยนมากๆเพี้ยนไปเพี้ยนมาเราก็เลยให้มันละ <laughs> โอ้ยก็เอ้ยมึงเก็บเลยมึงเก็บดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาไปถอนคำพูดไป พอแต่มันไปถอนปุ๊บขึ้นมาอยู่ๆมันได้ยินเสียงบอกว่า อะไร เริ่มต้นแค่นี้ยังทนไม่ได้เลย แล้วเมื่อไรจะมาเอาคืนก็บอกนะจะได้เตรียมตัวให้คืน <laughs> บอกว่าปู่ <laughs> ไอ้แค่นี้ทั้งคนในวัดจะบ้าตายแล้ว <laughs> ถ้าคืนปู่ให้มันต้องเป็นอย่างนี้ตายเลยคนในวัดนี่ไม่มีเหลือดอกมันด่าอย่างมันด่าตายหมดนะ หูของมันนี่คอยแต่จะได้ยินแต่ว่ามีแต่คนด่านะ ท่านก็เลยบอกว่ามึงจะต้องข้ามคำครหานินทาก่อน คำติฉินนินทา ตัวมันอยู่อย่างงู้นอยู่น่ะ กลางคืนนี่มันจะได้ยินเสียงเนี่ยไปกรอกหูอ่ะ เฮ้ยก็ ไอ้คนนี้มันด่ามึงนะเว้ย ไอ้คนนี้มันก็ว่ามึงอ่ะ ใช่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  กูได้ยินกูได้ยิน กูอยากจะมาบอกมึง มึงจะต้องไปคิดบัญชีกับมันนะไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ โอ้โหเชื่อไหมว่าคนงาน100 กว่าคนนี่ อีกอประกาศเป็นศัตรูคนทุกคนเลยนะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เราก็เลยถามว่าแต่ครั้งทุกวันทุกคืนมึงไม่ได้รับไม่ได้นอนเนี่ยฉันไม่นอนไม่ได้ ทำไมล่ะ เขาปลุกให้ฉันมานั่งฟังเขาจะ เอาเรื่องราวของในวัดไปเล่าให้ฉันฟัง ว่าไอ้คนนี้มีเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนี่มันนำไปเล่าหมดนะ พอคนสุดท้าย ให้มันมาขอคือขอคืน ท่านก็เลยบอกว่าโอ้ย แค่เริ่มต้นลูกยังทนไม่ได้เลย ก็ทำไมไม่ให้อยู่นานๆจาก3 เดือนก่อนจะได้รู้ว่าเขาบำเพ็ญกันยังไง แค่3 วันนี่ก็วัดจะพังแล้วนี่มันเริ่ม3 เดือนไม่ใช่ว่าวัดจะชิบหาย <laughs> คืออันนี้อะไรเราเลยไม่ให้ลูกศิษย์เนี่ยลูกหลานทุกคนมีบำเพ็ญ บอกว่ามีเวลาให้ทำงานไปเถอะให้สร้างทานบารมีไป อย่ามาพูดเลยเรื่องการบำเพ็ญเนี่ยอย่าเด็ดขาด ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นต่างๆมันแก้ยาก ถ้าใครไม่รู้ไม่เข้าใจขึ้นมาก็จะหาว่าหลวงพ่อใส่เวทมนต์ให้ลูกหลานเนี่ย ขายบ้านขายช่องขายที่ขายทางขายรถขายเรือ ขายทุกอย่างจนหมดนะ ขายจนไม่มีอะไรเหลือนะ ก็เพราะว่าเสียงที่เขาไปกระตุ้นให้ลูกหลานขายนี่นะเขาต้องการอยากจะดูว่า ถ้าจะละอย่างนั้นละของหยาบก่อน เมื่อของหยาบหมดแล้วค่อยมาละของละเอียด ละบ้าน ละบ้านอยากจะดูว่าใจคิดยังไงถ้าหมดบ้านแล้ว มันก็เลยกลายมาเป็นว่าทุกคนนี่ไม่ยอมละบ้านหรอกตอนนี้แต่ทุกคนเนี่ยยอมมาช่วยงานวัดดีกว่า สร้างทานบารมีก่อน แต่ในขณะเดียวกันผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ถ้ามานั่งอยู่อย่างนี้นะถ้ามานั่งอยู่อย่างเนี้ย ฉันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะ พอจะปฏิบัติขึ้นมา เขาไม่ให้พวกที่ทำงานอย่างนี้ไปรับใช้นะเขาไม่ให้ เขาบอกว่าพวกนี้ทำงานอย่างนี้ก็ทำไป แล้วก็ส่วนเธอนี่ก็อยู่ของเธอไป แต่ห้ามเรียกพวกเหล่านี้มาใช้ เขาก็ถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่า คือพวกเหล่านี้สุทธินังชีวิต สุทธินังชีวิตก็คือไม่ต้องคือต้องการอยากจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อยากจะทำให้ครูบาอาจารย์ดูว่าตนเองนี่สุทธินังจริงไหมหรือไม่ เขาก็จะไปนึกเอาตัวนั้น แต่ถ้าทำได้ขึ้นมาปั๊บ ญาณอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของเขา ก็อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะ อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังแหละว่า <coughs> พอแต่เราเข้าถึงธรรมแล้ว โดยเทพเทวดาเขาจะบูชาธรรมที่เราเข้าใจเอง โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งสมมติบัญญัติว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องเขาจะบูชาไปตามศรัทธาไปตามธรรมที่เขานั่นเอง อย่างที่ หลวงพ่อเล่าอย่างนี้แหละ เราเรื่องเทพเราเรื่องเทวดานี่แหละ ถามว่ามีจริงหรือไม่ ถ้าไปพูดในเรื่อง บางอย่าง เราต้องเชื่อเพราะว่าเราได้ผลประโยชน์ <laughs> เราได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ขึ้นมาเขาเป็นทาสเรา เขาให้เราเชื่อ พร้อมกับ เขาให้คำมั่นสัญญาว่า เขาจะถวายสิ่งนี้สิ่งนี้ให้ คือพูดง่ายๆว่า เราไม่ต้องไปลงทุนมากเราไม่ต้องไปลงแรงแต่ว่ามันจะมีสิ่งเหล่านี้เอง แต่ว่าเราต้องเล่าสิ่งเหล่านี้ เราต้องเล่าสิ่งเหล่านี้ไป เพราะว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นพี่เลี้ยงเรา เขาให้สิ่งดีๆแก่เรา พอวันหนึ่งเราออกจากป่ามาเขาก็ตามอุปถากเรา แต่การอุปถากของเขาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับอุปถากมันไม่เหมือนกับ ทั่วๆไปเขาจะอุปถาก ไอ้ที่ว่ามนุษย์ทำไม่ได้อ่ะ <laughs> ใช่อย่างกรณีที่ว่าท่านแดงสะดวกไหมครับท่าน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไปนั่งบรรยายตรงนั้นนะครับท่านตอนเย็นๆตอนมืดๆก็ได้นั่งบรรยายตรงนั้นเลย ให้มันโออารู้ราให้มันดีหน่อย คือเขายกสงฆ์นะ เขายกสงฆ์ เขาให้เกียรติ แล้วข้าพเจ้าจะจินตนาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าพร้อมอะไรแล้วข้าพเจ้าจะนิมนต์ให้ไปบรรยายอยู่ตรงนู้น ให้ญาติโยมเป็นร้อยๆคนเนี่ย หลายร้อยคนน่ะนั่ง แล้วก็บรรยาย เกี่ยวกับเรื่องความจริงใจ ที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยครั้งหนึ่งเคยอุปถัมภ์ เคยอุปถาก เคยดูแลอย่างนี้อย่างนี้ และก็เล่าเรื่องราวว่า ข้าพเจ้า จะขอติดตามอุปถากช่วยชีวิต อะไรที่เป็นเหตุที่ทำให้ท่านเนี่ย มีหน้ามีตาข้าพเจ้าก็จะค้นคว้าเต็มที่ มัน คือถ้าพูดไปพูดมาแล้วมันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเรานี่ไม่ละกิเลสเนี่ยเข้าใจไหมเพราะว่ามันเดินจนกระแส จากสิ่งนี้เนี่ยเราละกิเลสแรกๆนี่เราละนะ แต่พอมันถึงระดับหนึ่งขึ้นมา สิ่งที่เราเคยรู้ สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราบำเพ็ญมาผ่านมามันรั่ว เขาต้องการอยากจะให้เราเนี่ยไปนั่งบรรยาย ในที่ที่มันหรูหราหน่อยหนึ่ง แล้วก็เล่าเรื่องราวของเขาเนี่ยให้เราให้ เล่าเรื่องราวของพวกทวยเทพเทวดาครูบาอาจารย์ใหญ่ๆให้ลูกหลานได้ฟัง ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยบำเพ็ญอย่างนี้นะเคยพูดอย่างนี้ มันเป็นการ เอาสิ่งที่เราเคยพบผ่านมาเนี่ย แต่นำมาบรรยายในโลกที่ในโลกมหาปราสาท เขาบอกว่า อย่าบางคนว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อพูดแต่เรื่องกายทิพย์ แต่เชื่อไหมว่าไอ้พวกกายทิพย์นี่แหละมันอุปถากมาเท่าทุกวันนี้มันก็อุปถากสร้างนั่นสร้างนี่ให้ แต่ถ้าเป็นญาติโยมจะมาอุปถาก เขาจะทิ้งครอบครัวมาได้สักเท่าไหร่ ภายในเดือนสองเดือนเขาก็ต้องกลับบ้านเขาแล้ว แล้วไปไปมานั่งคุยกับมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวมาไปไปมาจะเถียงเราอีกนะ หาว่าเราโง่ไปอีก แต่ว่าคุยกับพวกเทวดานี่ไม่มีใครกล้าเถียงเรา คุยกับพวกเทวดาไม่มีใครกล้าเถียง อย่างหลวงพ่อพูดอย่างนี้แหละ มันก็มีพวกคอมเมนต์เขา บางทีก็ถามว่าวันนั้นคุยเรื่องรหัสบุญ เรื่องรหัสบุญนี้ เขาก็ตั้งข้อพุทธาว่าเอ๊ะมันมีจริงในเรื่องรหัสบุญเนี่ย